นะครับ อรุณสวัสดิ์วันแม่ สวัสดีวันแม่นะครับ ตอนแรกเนี่ยมีหัวข้อที่คิดจะพูดเรื่องหนึ่ง แต่บังเอิญนึกขึ้นได้ว่าวันนี้เป็นวันแม่ก็เลยขออนุญาต improvise พูดเรื่องวันแม่ไปเลยละกันนะครับ ขอตั้งชื่อเรื่องว่า วันแม่ก็แค่นี้ นะครับ ฟังดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ ก็ อย่าเพิ่งดราม่าเนาะ ก็ ความหมายหรือคำหรือภาษาบางทีมันอาจจะตีความได้หลากหลาย แต่อยากจะให้ดูที่เจตนามากกว่านะครับ แล้วบางทีดูที่เจตนาสั้นๆไม่ได้ ต้องดูที่เจตนายาวๆในการกระทำว่า เอ๊ะ สิ่งนั้นสิ่งไหนคือสิ่งจริงแท้แน่นอน และยั่งยืนมันต้อง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันต้องฝืนด้วยระยะเวลาอันยาวนาน บางทีมันก็เหมือนกับว่าการทำอะไรที่เราไม่ต้องการ อันนั้นคือระเบียบวินัยนะครับ ถ้าเราทำอะไรได้อย่างที่เราต้องการหมด มันก็ชิลเกินไปหรือเปล่าชีวิตนี้ มันก็อาจจะไม่มี รสชาตินะครับ โอเค วันแม่ก็แค่นี้เนี่ย ขออนุญาตพูดทั้งๆที่ในสถานะเป็นคุณพ่อ แต่ก็ถือว่าอยู่ใกล้ชิด ติดกับคุณแม่นะครับ อย่างเช่นวันนี้ก็มีการเลี้ยง ที่จะนัดไปทานข้าวกัน ก็มีคุณแม่คนที่หนึ่งคือภรรยา คุณแม่คนที่สองคือคุณแม่ยาย ส่วนคุณแม่ตัวจริงของผมนั้นเสียชีวิตไป สิบแปด ปีแล้ว ก็ขออนุญาตพูดถึงวันแม่ นิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ก่อนพูดเรื่องนี้ทำให้มันนึกถึงนวนิยายเรื่องหนึ่งที่ตอนนี้อ่านติดอยู่นะครับ ก็จะอ่านทุกวันวันละหน้าสองหน้าแล้วนะครับ เป็นนวนิยายแปล เอ่อ น่าจะแปลมาจากหนังสืออเมริกันนะครับ แต่มาตั้งชื่อซะไทยเลยก็คือ เอ่อ ขนมจีนป้าทองดีนะครับ ที่พูด เอาเรื่องนี้มาเล่า ทั้งๆที่ฟังแล้วขนมจีนป้าทองดี เหมือนกับตอนผมอ่านตอนแรกว่า โอ้โห มันจะเป็นหนังสือประเภทไหน อันนี้ก็ยอมรับว่าเป็นซื้อหนังสือมือสองมานะครับ ก็เป็นอยากจะอ่านอย่างอื่นบ้างนอกจาก how to นอกจากเทคโนโลยีอะไรทั่วไป ก็ได้รู้ว่าในเรื่องนี้มันมีหลายรสชาติ แล้วที่มันเกี่ยวกับวันแม่ยังไงก็เพราะว่าขอสปอยนิดนึงแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดจะไปหาอ่านนะครับ ก็คือมีผู้หญิงที่แตกเนื้อสาวถูกข่มขืนโดยไม่ตั้งใจเจ็บช้ำ แล้วทำให้มีลูกนะครับ แล้วก็พอมีลูก ปุ๊บ ก็ไปถูกข่มขืนจาก <coughs> คนเดิมซ้ำอีก จนทำให้จะต้อง ตอบโต้โดยจะพลั้งเผลอหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ยังไม่แน่ชัด ฆ่า พ่อของ ลูกในท้องตาย เพราะไอ้พ่อของลูกนั้นมันเป็นคนข่มขืน แต่ในหนังสือจะแสดงถึงความรักที่เขามีต่อลูก ซึ่งรายละเอียดผมก็ยังอ่านไม่ถึงว่าพอเขาติดคุกห้าปีออกมาแล้วลูกเขาอยู่ไหน แต่เขาก็ยังพูดถึงลูกตลอดเวลา ไอ้ตรงเนี้ยผมก็อาจจะไม่เข้าใจนะครับ ความสัมพันธ์ของแม่ลูกที่ผ่านสายสะดือกันไปว่ามันจะมีอย่างนี้จริงไหม เพราะว่าเราอยู่ในสังคมที่เราอยู่มาเรารู้ว่าคุณแม่ที่ไม่รักลูกก็มี คุณแม่ที่รักลูกมากยอมเสียสละชีวิตเพื่อลูกก็มากนะครับ ฉะนั้นแล้วไอ้ตรงเนี้ยมัน แยกชัดได้ยังไงว่าแม่รักลูก ลูกรักแม่ หรือแม่ต้องการอะไรจากลูก ถ้าลูกทำตามแม่ ลูกแม่รัก ถ้าลูกเป็นได้อย่างที่แม่ต้องการแม่รัก แต่ถ้าลูกอยากจะหาความสุขของตัวเองบ้าง ลูกต้องการความเป็นส่วนตัวบ้าง แม่ไม่ชอบแม่ไม่รัก อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ หรืออะไรกันแน่ที่ความสัมพันธ์ระหว่างแม่ลูก อันเนี้ยผมก็สัมผัสตั้งแต่ตอนเด็ก ผมเคยตั้งข้อสงสัยว่าคุณแม่รักผมหรือเปล่า เพราะอย่างที่เคยพูดว่าคุณแม่เป็นคนตี ตีเยอะมาก แล้วก็ใช้คำพูดที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับ แต่วันหนึ่งเราก็โตขึ้นมาทำความเข้าใจกับหลายๆมิติหลายแง่มุม ทำให้รู้ว่าคุณแม่เขาก็รักเราในแบบของเขา ไอ้คำว่ารักเรามันอาจจะเกิดจากภายในสัญชาตญาณ เกิดจากหน้าที่ความรับผิดชอบ เกิดจากรักจริงๆ รักแบบไร้เหตุผล ก็เป็นไปได้ แล้วผมก็อยู่ในบรรยากาศนั้นมา ก็คือเราเคยมีแม่ แล้วโตขึ้นมามีภรรยา ก็คือภรรยาก็คือแม่ของลูกเรานะครับ แล้วเราก็มีสายสัมพันธ์สัมพันธ์ความเป็นพ่อ เราก็พยายามรู้บ้างว่า เอ๊ะ ไอ้คำว่าพ่อหรือแม่มันแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ไอ้วันหนึ่งที่มันจะถึงวันพ่อ ก็อาจจะมีโอกาสได้มาพูด ได้เต็มที่กว่านี้หน่อยนะครับสำหรับความเป็นพ่อ แต่ผมคิดว่ามันคงไม่ต่างกัน คือความยินดีที่ลูกประสบความสำเร็จ ความยินดีที่ลูกมีความสุข มันน่าจะเหนือสิ่งอื่นใด เหนือสิ่งทุกอย่างที่แค่อยากจะให้เขาได้ดี อยากให้เขาเด่นเป็นสง่ากว่าใคร สำหรับผม ผมก็เชื่อว่าคุณแม่หลายคนก็คงจะเป็น ก็แค่อยากให้เขามีความสุข ถ้าเราคิดอย่างนั้นได้ อะไรมันก็คงจะเบาลง ความคาดหวัง ความกดดันอะไรทั้งสิ้นที่จะไปลงกับลูก มันก็คงจะดี และมันก็คงจะเป็นวันแม่ที่แสนสุขสำหรับลูกและคุณแม่ด้วยทุกคนนะครับ ขอให้คุณแม่ทุกคนมีความสุข แล้วก็ใครที่ยังมีคุณแม่ให้ดูแลอยู่ก็ยินดีด้วย แล้วก็ขอให้ Keep walking เวลานี้ไว้ให้ดีๆนะครับ สุขทั่วกันในวันแม่ครับ